เพื่อนๆ วันนี้เราได้เศษแซลมอนบราวน์มา ก็คือแบบอยากอะไรแบบยำๆ เปรี้ยวๆ เพื่อนๆ เนี่ย ม่อนบราวน์ยำน้ำปลาร้า อื้อหือ ง่ายเลย ใช้น้ำยำสำเร็จรูปเพื่อนๆ น้ำยำสำเร็จรูปของบังบีฟ คือเขามีสองสูตรนะ มีสูตรปลาร้าและไม่ปลาร้า ถ้าเพื่อนๆ ไม่ชอบปลาร้า เพื่อนๆ ก็เอาสูตรไม่ปลาร้าไป คือเราอะได้แบบนี้มานะคะ ไม่ว่าจะเป็นม่อนเอย กุ้งเอย ทะเลเอย เพื่อน แค่เทน้ำยำตัวนี้ลงไปจบเลย ตัวนี้นะเพื่อน เป็นน้ำยำบังบีฟนะคะ น้ำยำสำเร็จรูป ได้มาก็เปิดแล้ว ถ้ากินไม่หมดก็แช่ตู้เย็นไว้ อยากกินตอนไหนก็กินได้เลย แซลมอนบราวน์น้ำปลาร้าเพื่อนๆ จะบอกว่าน้ำไม่ปลาร้าเขาก็อร่อยมากนะ วันนั้นเราเอาทำหมูยอโคตรอร่อยเลย ง่ายเลยไม่ต้องปรุง อร่อย ใครสนใจน้ำยำสำเร็จรูปบังบีฟตัวนี้เพื่อนกดจิ้มที่ตะกร้าได้เลย